โอเคครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมนะผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลือกเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย
โอเคนะทุกคนนะก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมนะผมเป็นเกมยิงปลานะทุกคนนะไม่ใช่เกมยิงปลาดิทุกคนมันเป็นเกมแบบเกี่ยวกับ อะไรนะเกี่ยวกับคาสิโนนะผมนะก็มีเยอะแยะมากมายนะผมมีบาคาร่านะผมนะก็หรือว่าป๊อกเด้งอะไรมากมายนะผมนะเป็นดัมมี่ก็มีนะผมก็เกมนี้นะผมเล่นแล้วได้เงินจริงๆนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะ ไปยิงปลาให้ทุกคนดูนะผมนะก็ ทุกคนใครที่อยากจะได้เงินไปเติมเกม Free Fire นะผมก็อย่าลืมไปโหลดใต้คลิปของผมนะผมได้เงินจริงๆนะทุกคนนะก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงปลานะผมนะ โอเค ลองยิงปลาดูนะผมดูดิทุกคนได้เงินรัวๆดูดิดูดิ ดูดิทุกคนนะผมนะประมาณนี้นะผมก็ตอนนี้ผมมีอยู่ 90,000 กว่าชิปนะทุกคนจากแบบ 20,000 ชิปอะผมเล่นแป๊บเดียวนะผมยิงปลาแป๊บเดียวนะผมก็คลิกไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็ได้นะผมกดค้างนะผมนะคนที่อยากจะได้เงินจริงๆนะผมดูดิแป๊บเดียวผมก็ได้ดูดิแตกรัวๆดูดิทุกคนนะผม ก็ประมาณนี้นะทุกคนคนที่อยากจะได้เงินจริงๆนะผมก็อย่าลืมไปโหลดใต้คลิปของผมนะผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย
Now I'm shaking, drinking all this coffee. This last few weeks have been.
โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมา แจก item code นะผมนะเป็น item code ที่ rare มากนะผมแต่ผมไม่บอกนะผมว่าเป็น item code อะไรเดี๋ยวทุกคนเอาไปใส่แล้วก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมนะเป็น item code ที่แบบ rare จริงๆนะผมนะเดี๋ยวนะผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมก่อนนะผมนะกิจกรรมสำหรับเฮ้ยเดี๋ยวเสียงดังเกินไปอ่ะลืมลดเสียง <laughs> เดี๋ยวเรามารับของก่อนนะครับผมก็กิจกรรมไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะก็ประมาณนี้แหละนะครับผม <laughs> กิจกรรมนะผมไม่มีอะไรมากผมเคยรีวิวไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับไอ้เหี้ย เดี๋ยว ผมเคยรีวิวไปหมดทุกอย่างแล้วนะผมนะคนที่อยากจะรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเข้ามาก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะผม รับไปหมดแล้วนี่หว่า นี่อะไรเนี่ย ผมขอไม่เข้าไปดูแล้วกันนะผมก็สำหรับคนที่อยากจะเข้าแคนผมก็ตอนนี้ก็รับอยู่นะผมรับอีกเท่าไหร่วะ รับอีก3คนนะผมก็ผมว่าน่าจะเต็มอยู่แล้วแหละคลิปนี้ลงไปนะผมเพราะว่าคือแบบผมเทสแต่ละวันนี้เหนื่อยล้ากันพอสมควรนะผมใครแชทมาอีก ก็นะผมนะก็ เฮ้ยไม่แต่งตัวดีกดเข้ามาทำไม <laughs> กดเข้าไปทำ อ๋อเราไป อัปเดตตัวละครกันดีกว่านะผมเฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยเชิญเคียอะไรนะ <laughs> เวล3แล้วนะครับผม ก็นะเว้ยมึงจะเชิญมาอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยมันสั่นนะก็ประมาณนี้นะผมโค้ดก็อยู่ในคลิปนะผมก็หากันเอาเองนะผมนะก็นะผมคนที่อยากจะ ค้นหาผมในเกมนะผมก็มีคนก๊อปชื่อผมเต็มเลยนะผมคือแบบผมก็ได้ ตัดสินใจนะผมใช้อักษรเว้นวรรคนะทุกคนนะ คือทุกคนจะค้นหาเพื่อนผมในนี้ไม่ได้นะผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะผม นี่นะผม นี่มันค้นหาไม่ได้นะทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์2529Z ดูนะผม 2529Z อ่ะดูนะผม นี่นะผมไม่มีผมนะผมไม่มีผมนะผมก็ถ้าทุกคนอยากจะเพิ่มเพื่อนผมหรือว่าแบบส่งคำขอผมนะผมก็ให้ทุกคนดู UID ตรงนี้นะผมนี่ UID ตรงนี้เท่านั้นนะผมนะคือแบบนั่นแหละนะครับผมก็แคนปลอมก็มีนะผมสำหรับคนที่ไปขอเขาแคนปลอมก็นั่นแหละนะครับผมนะก็เสียใจอยู่ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าแบบ นะครับเป็นแคนก๊อปนะครับผมนะแคนก๊อปเต็มเลยนะครับผมนะคนที่อยากจะ เข้าแคนผมจริงๆต้องทักเพจก่อนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อก่อนเท่านั้นนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะผมก็ item code ก็อยู่ในคลิปเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมขอเล่าของให้หมดก่อนนะผมคือก็ต้องหาดีๆนะ item code อ่ะ ดูคลิปผมให้จบด้วยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะแจกอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะผมก็ทุกคนอาจจะไม่รู้นะผมก็เดี๋ยวผมจะไปดูเสื้อผ้าก่อนนะผม ซึ่งคลิปหน้าผมอาจจะมาแจก ตัวไหนว่าที่ผมเล็งไว้นะผมนี่ตัวนี้นะผมน่าจะได้แจกอยู่นะครับผมเพราะว่าแบบมันแค่35 บาทเองนะถ้าเติมอ่ะนะครับผมก็นะผมคนที่ อยากจะได้เพชรนะผมก็ <laughs> คนที่อยากจะได้เพชรนะผมวันนี้ผมจะแจก179เพชรเอ้ย179 บาทนะผมเป็นจำนวน520เพชรนะทุกคนนะคนที่อยากจะได้นะผมให้ทุกคนนะผมคอมเมนต์ UID นะผมแล้วก็ชื่อเฟซไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็แค่นี้พอนะผมไม่ได้อะไรมากมายนะผมนะก็นะแค่นี้พอนะผมก็แค่บอกว่าอยากได้520เพชรครับแค่นี้พอนะผมก็นะผมคนที่อยากจะได้เพชรก็แค่นี้นะผมไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมคนที่ดูคลิปถึงตอนนี้นะครับผมก็น่าจะเห็นโค้ดแล้วแหละนะครับผมคนที่ไม่เห็นนะผมก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมคนที่ไม่เห็นไม่ต้องคอมเมนต์นะผมว่าไม่เห็นครับพี่หลอกอะไรไอ้เหี้ยกูไม่ได้หลอกนะผมนะใส่โค้ดในคลิปไว้จริงๆนะครับผมนะก็ไปหากันเอาเองแล้วกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะผมอาจจะพูดวนๆกันนิดนึงนะพูดวนไปวนมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม